ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่องแปะ เอ๊ะนะครับผมวันนี้พี่จะมาเปียว Free Fire นะครับผมจะมาซ้อม snipe นะครับผมห่างหายกับการเล่น snipe ไปแบบ2 ปีเต็มๆอ่ะ จะกลับมาดูฝีมือตัวเองหน่อยนะครับผมว่าพี่จะฝีมือยังแบบยังคงที่หรือเปลี่ยนไปนะครับผมนะเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go แล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมนะ กด Subscribe ให้กับพี่ด้วยนะครับผม
2,000 years later.
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู
2,000 years later.
ช่วยด้วย
ไปนะ อยู่รวมกันไว้นะอย่าหนี
何？お前はもう死んでいる。
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
2,000 years later.
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก เข้าวงเร็ว
君の虜になってしまえばきっと。
2,000 years later. 2,000 years later.
ช่วยด้วย
พี่บอกตรงๆนี่มัน
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆ เจ็บปานถือตีนทางอุกอังปานผีบ้า